สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นสักที่ผมปลูกไว้นะครับ1 ปี ผมปลูกไว้วันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ คลิปนี้วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 นะครับ1 ปีนี่ครับ ไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้นะครับนี่ต้นสัก1 ปีนะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆผมซื้อมาต้นละ10 บาท ผมซื้อต้นละ10 บาท แล้วก็ต้นละ6 บาท ซื้อแบบราคาไม่แพงถูกๆนี่ครับ นี่ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันนะแต่ไม่สูงมาก นี่ก็ ไม่สูง นี่มาดูนี่ครับ นี่1 ปีนะครับนี่ อุ้ยทำไมมันโตเร็วขนาดนี้ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันจะโตขนาดเร็วขนาดนี้ เพียงแค่1 ปีเองดูสิครับนี่ น่าจะสัก3 เมตรได้3 เมตรได้นะ ต้นสัก1 ปีผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผม ใส่แค่ไอ้ขี้วัว ไป ช่วงหน้าฝนแค่ครั้งเดียวเองนี่ ดูสิครับ ปลูกไว้ ไม่ได้ไอ้อะไรคิดอะไรมาก สวนอยู่นี่แค่งานเดียวงานกว่าๆก็ปลูกทิ้งไว้ นี่ครับ ปีเดียว นี่ โตมาก บางต้นก็สูงบางต้นก็ไม่สูง ในต้นนี้น่าจะสัก2 เมตร โอ้แบบนี้ถ้ามีที่เยอะๆนะครับคนที่มีที่เยอะๆก็ นี่ต้นนี้ตาย หลุมนี้ตาย นี่แต่นี้ก็เม็ดเดียวเองแต่ต้นนี้ก็ไม่ค่อยสูงไม่สูงไม่โตนะ เม็ดเดียวเอง ก็แปลกทำไมมันปลูกพร้อมกันทำไมต้นมันโตไปเท่ากันนี่ก็นี่2 เมตรเกือบ3 เมตร3 เมตรนะ เอ๊ดีเว้ย ไม่อยากจะเชื่อปลูกใหม่ๆนี่เขาเห็นเขาหัวเราะชาวบ้านเขาหัวเราะ เยาะ ปลูกได้ไงต้นสัก กว่ามันจะโต เพราะต้นสักนี่ก็เขาก็จะมองว่าประมาณสัก20 30 ปี40 ปีกว่าจะได้ตัด ไอ้ผมก็ไม่มองอย่างนั้นนะ ผมมองอีกแบบหนึ่งผมมองว่าสัก5 ปี10 ปีผมก็ตัดมาทำ อย่างอื่นก็ได้แล้ว ดีกว่าปล่อยให้สวนมันรก ทิ้งเปล่าๆปลูกทิ้งไว้ อนาคตเราไม่รู้ ว่ามันจะเป็นยังไง หลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยกว่ามันจะโตก็ปีเดียวมันก็โตขนาด3 เมตรแล้ว นี่ถ้าดูแลดีๆนี่5 ปี 6 ปีก็ต้นใหญ่แล้วนะ5 ปี 6 ปี นี่ปีเดียวเองผม พอดีผมอยู่กรุงเทพนะ ผมทำงานอยู่กรุงเทพอันนี้ก็ ต้นนี้อยู่ที่สวนอุบล ที่บ้านแม่แม่ก็แบ่งที่ให้งานเดียวผมก็เลยปลูกทิ้งไป ปลูกทิ้งกว้างๆไม่ได้อะไรมากมาย เนี่ย โอ้โหสูงมากเลย3 เมตรกว่าเลยนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อสายตาเนี่ย คนที่มีที่ตามที่ว่างโลกว่างๆก็ปลูกทิ้งไว้เลยนะครับปลูกทิ้งไว้เลย นี่ ปลูกใหม่ๆคนเขาไม่รู้เขาก็หัวเราะเยาะ หัวเราะเยาะผมก็เหมือนกันหลายคนก็รู้อยู่ ก็หาว่ามันอะไรมันต้น จะปลูก จะกี่ ไม่รู้ 10-20 ปีจะกว่าจะได้ตัดไปปลูก เขาก็หัวเราะเยาะ ผมไม่มองผมก็ไม่ทำผมไม่มองอย่างนั้นนะ ปลูกไว้ โอ้โหต้นนี้ ดูดิครับ โอ้โหต้นนี้น่าจะ4 เมตรได้ ผมว่าคนที่เป็นหัวเราะเยาะผมตอนที่ผมปลูกมันมาเห็นตอนนี้มันจะคิดยังไงก็ไม่รู้นะ ปลูกทิ้งไว้ ดูสิครับ3 เมตรกว่า นะครับ ปลูกทิ้งๆกว้างๆไม่ได้ดูแลอะไรเลย ใส่ขี้ไก่แค่ครั้งเดียวเอง ใครมีที่ก็ปลูกทิ้งไว้ได้เลยนะครับตามหัวไร่หัวนาก็ปลูกทิ้งไว้ได้เลยนะ ทำอะไรใหม่ๆนี่คนเขามาเห็นเขาจะหัวเราะเยาะเรา คนโง่เขาจะสงสัยคนโง่เขาจะหัวเราะเยาะเรา คนโง่ก็มา เห็นผมปลูกเขาก็หัวเราะเยาะ เราก็ไม่ต้องสนใจโอ้อันนี้มันเป็น2 ต้นเลย อันนี้2 ต้นเลยผมต้องมาตัดออก ต้องตัดออกต้องอัดออกไม่ได้มาดูแลผมไม่ได้มาเป็น โอ้8-9 เดือนแล้วมั้งนี่ อ้าวต้นนี้นี่อันนี้ก็แปลกเหมือนกันนี่ปลูกพร้อมกันนะ นิดเดียวเอง เห็นแล้วโคตรภาคภูมิใจเลย เดี๋ยวต้องหาไม้หาไอ้ไม่ใช่ หามีด มาตัดพวกไอ้ กิ่งที่มันแซมออกมา โคตรภูมิใจเลย อย่าลืมนะครับคนที่ดูคลิปนะ ปลูกไว้เถอะ ที่ว่างๆ ที่ว่างๆปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ เราไม่รู้หรอกอนาคตมันจะเป็นยังไง รู้แค่ปัจจุบันนี่แหละ ดูสิครับ ต้นใหญ่มากสูง จะว่าใหญ่มากก็คงไม่ใช่มันปีเดียวไง มันต้นปีเดียวมาถึงขนาดนี้ได้มัน ภูมิใจอะ ดูสิครับ ว่ายออกช่อง7ทีผู้ได้ ผู้ได้ออกช่อง3ได้ ฮะ เออ ต้นสัก12 เดือนนะครับ ปลูกเดือนพฤศจิกายน2564เอ้ย2563วันนี้พฤศจิกายน2564ครบ1 ปีแล้วผมก็เซาะร่องรอบๆนี่ แล้วผมก็เอาขี้ไก่มาใส่ นี่ ต้นนี้ยังเล็กๆอยู่เลยขนาดปลูกพร้อมกันนะครับเนี่ย เซาะรอบๆต้นรอบร่องนี่ต้นนี้ก็เล็กนิดเดียวเอง ผมทำร่องไว้อย่างใหญ่เลยนะครับ เอาขี้ไก่มาใส่ต้นละครึ่งกระสอบ ทำไมถึงใส่ต้นละครึ่งกระสอบเพราะว่า มันงบประมาณไม่เยอะใส่เท่าที่มี เอาเท่าที่มีนี่ครึ่งกระสอบ นี่ครับแล้วก็จะปล่อยน้ำ ใส่ไปเรื่อยๆ อีกสัก ตอนนี้เดือนพฤศจิกายนเนาะ สักหน้าฝน ก็พฤษภามิถุนา แล้วผมก็จะเอามาใส่ เอาขี้ไก่มาใส่อีกสักต้นละกระสอบ ช่วงนี้ก็ใส่ไปก่อนครึ่งกระสอบ นี่ครับสูงมากเลย1 ปี3 เมตร 4 เมตร บางต้นก็ไม่สูงนะครับปลูกพร้อมกัน ปลูกทิ้งไว้เผื่อมันโต ปล่อยน้ำทิ้งไว้ผมก็ปล่อยน้ำใส่ไว้ จะดูซิว่า ถ้าสัก3 ปีมันจะขนาดไหนนี่1 ปีนะครับ ต้นนี้สูงมากน่าจะ4 เมตรได้ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ นี่นะครับพิกัดอยู่ที่บ้านสถานีตำบลบุ่งหวาย อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พิกัดสวนนี้สวนเล็กๆผมก็ปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ เพราะผมไม่ค่อยได้อยู่ผมอยู่กรุงเทพ ผมก็มาปลูกทิ้งไว้ เผื่อมันโต บ้านเลขที่15หมู่4ตำบลบุงหวาย อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ใครที่ผ่านมาผ่านไปก็ลองเข้ามาดูได้นะ ไม่ได้ ไอ้เราผ่านถ้าผ่านมาก็เข้ามาดูได้นะครับว่าอายุ1 ปีมัน ทำไมมันสูงขนาดนี้นี่1 ปีครับ ต้นสักทองอายุ1 ปี ผมซื้อมาต้นละ10 บาทกับ6 บาท ต้นเล็กๆเขาก็ขายให้6 บาท ต้นสวยๆเขาก็ขายให้10 บาท ในนี้น่าจะประมาณสักน่าจะ20 กว่าต้นหรือ30 ต้นนะผมปลูก ห่างกันบางทีก็ 3-4 เมตร5 เมตร ผ่านมาผ่านไปก็แวะมาดูได้นะครับ โอเคคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่ ผมก็จะลงให้ดูอีกสัก ช่วงหน้าฝนอ่ะเดี๋ยวผมจะ มารีวิวอีกทีหนึ่ง จะใส่ขี้ไก่สัก ต้นละกระสอบหรือ2กระสอบก็ได้ ขอบคุณครับผม